จ้าเอ สวัสดีค่ะ วันนี้วันพุธนะคะที่ 15 ตุลาคม 2557 นะคะ ตอนนี้เที่ยงครึ่งนะคะเพราะเพิ่งออกมาจากห้องเรียน แล้วก็กำลังจะ มัมมัมก่อนกลับบ้านนะคะ เพราะไม่มีข้าวนะวันนี้เอาเงาะ กระป๋องนะคะ มาหม่ำนะคะ วันนี้อากาศร้อนนะคะ อุณหภูมิออกจากบ้านมา 70 ฟาเรนไฮต์นะคะ แต่ว่า พายุมานะคะ เดี๋ยวโบจะเอาให้ดูน่ากลัวเลย เพราะว่านั่งอยู่ในรถลมพัดมารถเขย่าเลยอะเดี๋ยวโบต้องรีบกลับแล้ว เพราะว่า ขับรถตอนฝนทำท่าจะตกหนัก คงจะไม่ไหวน่ากลัวนะคะ ให้ดูนะ นี่นะคะ ยังอยู่ที่โรงเรียนอยู่นะคะ เห็นใบไม้ไหมไหวๆนะคะ มีการบ้านออกแบบที่ต้องทำ เดี๋ยวโบต้องแวะไปที่ร้านอุปกรณ์งานฝีมือก่อน ซื้อของมาทำ เพราะว่าที่ซื้อครั้งที่แล้วนะคะโบซื้อขวดสำเร็จขวดเป็นขวดแก้วอะแล้วเป็นสีสีมีหลายใบนะคะ แล้วก็ซื้อเป็นกระดุมนะคะ ออกแบบไว้ จะ ทำเป็นเหมือนกระดุมแมวหมา แล้วก็เอาแขวนที่คอขวดนะคะ ปรากฏว่าแบบที่คิดไว้ ต้องยกเลิกทำไม่ได้ เพราะคุณครูว่าถ้าจะได้คะแนนดีต้องออกแบบเองนะคะ ก็เปลี่ยนคิดหลายแบบมาก เพราะว่าอยากจะ สิ่งที่เราทำคือ ติ้งต่างติ้งต่างนะคะ ไม่ใช่ของจริงทั้งที่เราได้รับมอบหมายงานมาคือให้ทำอะไรก็ได้ที่เป็น ไม่ใช่ของจริงทำสนุกสนุกเวอร์ไว้โปก็เลยจะทำ ผลิตภัณฑ์ตัวนี้ทำให้แมวพูดได้ภายในไม่ใช่ภายในคือพูดได้ใน 60 นาทีนะคะ แล้วหลังจากนั้นก็คือ 24 ชั่วโมงถึงจะกินใหม่แล้วก็จะพูดได้อีก 60 นาทีนะคะ แล้ว ชื่อโปก็ คิดว่าจะชื่ออะไรนะ ก็เลยเอาอะมาลงที่ 60 นาทีนะคะภาษาอังกฤษเรียกว่า 60 minutes นะคะ โลโก้โบนะ ก็ออกแบบเปลี่ยนแล้วเปลี่ยนอีก 5 รอบแล้วอะก็ ให้ครูดูเขาก็แนะนำเพราะว่ายังไงก็ไม่ถูกใจอยู่แล้ว เพราะว่าคนทำต่างคนต่างทำว่าอยากได้คำแนะนำไงเพราะอยากได้แมวแมวอยู่ในภาพอะแต่ก็ต้องทำแมวให้ใหญ่ และตัว 60 เลข 6อะมันก็ต้องใหญ่ เดี๋ยวจะให้ดูภาพที่หลังนะคะ ทีนี้ แมวมันก็ออกมาเล็กไง ครูก็บอกว่าถ้ามันเล็กมันไม่ใหญ่เพราะตัว60อ่ะมันเป็นตัวเด่นแล้วไงเป็นตัวสำคัญของโลโก้ ก็ไม่มีดีกว่าแต่ว่าสิ่งที่โบทำไว้คิดว่าจะทำเป็นรูปแมวครูเขาก็แนะนำว่าก็ทำเป็นรูปแมวไปเลยก็คือคิดเหมือนกันแต่ทีนี้ รูปแมวมันก็ธรรมดากลมๆไปก็เลยวันนี้ จริงๆมันเป็น final แล้วนะว่า จะหยุดทำโลโก้แล้วเพราะว่าจะได้ไปทำไอตัว ผลิตภัณฑ์ตัวแพ็กเกจต่างๆไงแต่ทีนี้ ก็มีความคิดใหม่อีกแล้วอ่ะก็เดี๋ยววันนี้ทำให้เสร็จแล้วพรุ่งนี้มีสอบอีกอ่ะ อ๋อจะเล่าให้ฟังสอบภาษาอังกฤษนะคะจริงๆโบถอดใจแล้วนะว่าจะไม่เรียนแล้วจะถอนวิชานี้นะคะแต่ว่ามันเลยกำหนด drop ไปแล้วก็จะกลายเป็นถอนคือถ้า drop เนี่ยจะไม่มีเกรดโชว์ใน transcript แต่ว่าถ้าเรา drop เราถอนเนี่ยมันจะเป็น withdraw ภาษาอังกฤษนะคะมันจะเป็น W โชว์ใน transcript เรานะคะ ทีนี้ ก็เข้าไปคุยกับคุณครูผู้อำนวยการของแผนกภาษาอังกฤษนะคะกับเพื่อนอีกคนนึง คุณครูก็คุยเรื่องนี้ว่าถ้าเกิดว่าถอนออกเนี่ยมันก็จะมีตัว W ใน transcript เรานะคะโชว์แต่ว่าถ้าเกิดเราผ่านมันก็จะแทนที่ไปแต่มันอาจจะมีตัวโชว์บ้างอย่างเงี้ยแต่ว่าถ้าตกก็ค่าเท่ากันมันไม่ได้แตกต่างอ่ะมันก็จะมี F โชว์เหมือนกันแต่พอเราเรียนใหม่แล้วผ่านแล้วมันก็จะมาแทนที่ไง ทีนี้เราไม่ได้ตังคืนไงเพราะว่ามันเลยกำหนดที่เขาถอน drop แล้วคืนตังไงก็เลยตัดสินใจว่าก็เรียนไปอ่ะเพราะว่า ครูบอกว่าถ้าสามารถทำคะแนนตีขึ้นมาได้เราก็สามารถที่จะผ่านได้ตอนนี้โบได้ที่ 56% นะคะคะแนนถ้าผ่านเลยคือได้ C เนี่ย 75% ก็จะลองพยายามดูจริงๆคือโบถอดใจไปแล้วไงไม่ท่องศัพท์เมื่อวานนี้มีสอบก็ไม่ท่องศัพท์ไม่อะไรด้วยเพราะกะว่ากะแล้วตั้งใจแล้วว่าเทอมหน้าจะลงเรียนใหม่ไงแล้วครูอ่ะ เหมือนจะรู้ไงว่าเราจะย้ายที่ย้ายเขาเรียกย้าย campus เรียนและวิทยาเขตที่เรียนไงครูก็เลยบอกว่าที่หนึ่งอ่ะเขาก็สอนเหมือนที่ครูสอนนี่แหละแล้วที่นี่เนี่ยจะมีครูสอนแค่2ท่านคือผู้อำนวยการของแผนกกับครูที่สอนประวัติอยู่นะคะ ก็ พูดทำนองว่าแบบวิธีการสอนของครูเหมือนแบบไม่ได้ช่วยเหลืออะไรเลยไม่เหมือนกับตอนเรียน Advanced ครั้งที่แล้วอะไรประมาณเนี้ยครูก็บอกว่าคือตอนที่เราเรียน Advanced อ่ะคนที่ไม่สมควรผ่านก็ผ่านมาครูก็บอกน่าจะเป็นโมแหละ เพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะเขาต้องสอนให้ยากให้เรารู้จักคิดเองอ่านเองแปลคำความเข้าใจเองทำคำศัพท์เองไงแล้วก็มาคุยในห้องนิดหน่อย แต่ว่าที่ Advanced ที่ครูสอนคือเขาจะแบบพยายามอธิบายสอน รายละเอียดมากว่าต้องทำอะไรยังไง ทีนี้ ก็เลยไม่ได้พูดอะไรมากเรื่องว่าในครูในห้องแบบเขาสอนยังไงอะไรประมาณเนี้ยก็พูดแค่ว่าเริ่มถอดใจแล้วก็เลยไม่ได้อ่านหนังสือสอบอะแต่ทีนี้ ครูก็บอกอย่าถอดใจเพราะว่าก็ยังมีโอกาสอีก2ครั้งไงก็สามารถที่จะทำคะแนนตีขึ้นมาได้พวกก็เลยถามว่ามันได้จริงเหรอเพราะว่าเราตกแล้วไงตอนนี้ได้56ก็ถ้าทำให้มันดีขึ้นมาสมมุติได้80แต่คงเป็นไปไม่ได้ที่จะได้80อะเพราะว่า ไม่อยากท่องศัพท์อะมัน เยอะอะแล้วเหมือนกับแบบ ไม่มีใจเพราะไม่ชอบเรียนระบบท่องอยู่แล้วไงมันเลยแต่พยายามทำนะก็ต้องพยายามให้มันผ่านนะเพราะเมื่อวานบอกมิสเตอร์ว่าสอบครั้งเนี้ยคิดว่าน่าจะได้ประมาณ 5-10 คะแนนจริงๆแล้วคิดว่าไม่ถูกเลยด้วยซ้ำเพราะไม่ได้ท่องศัพท์แม่นๆไง แต่ปรากฏว่าผลออกมาได้37คะแนน มันก็ได้มากกว่าที่โอ๊ตคิดไว้ใช่ไหมมันก็บอกมิสเตอร์ไง มิสเตอร์ก็บอกว่าก็ยังตกอยู่ดีอะ <laughs> เพราะว่ายังไงอยู่ต้องเรียนให้มันผ่านทุกวิชาไงไม่ใช่มันตกก็เลยโอเค ก็ยอมรับแต่มันก็ได้ดีกว่าที่เราคิดใช่ไหมล่ะแต่มันก็ยังตกอยู่ดี ก็สรุปก็คือ เรียนต่อไปจนจบเทอมเหลือสอบอีก2ครั้งนะคะ ก็จะ พยายาม ท่องศัพท์ แต่ คืออย่างว่ามันไม่มีใจแต่จะพยายามบังคับตัวเองอะแล้วก็เพราะว่าชอบทำไองานดีไซน์อะไรมากกว่าไง โอเคแล้วอุ้ยฝนเริ่มลงแล้วอะน่ากลัวจัง งั้นเดี๋ยวโบจะรีบ กลับบ้านแล้วเพราะว่าเดี๋ยวต้องไปแวะซื้อของก่อนแล้วก็กิน เงาะกระป๋องสักนิดหน่อยเพราะว่าหิวนะคะ วันนี้ก็ ไม่มีอะไรมากก็เล็กๆน้อยๆนะคะจาก โรงเรียนชีวิตนักเรียนตอนนี้นะคะ ก็ยังไม่ถอยนะก็เรียนไปเรื่อยๆอ่ะเพียงแต่ว่า มัน ก็เสียเวลานิดนึงแทนที่เราจะได้ลงวิชาใหม่ถ้าเกิดเราตกเราก็ต้อง เรียนวิชานี้อีกทั้งเทอมนะคะแต่ว่า ถ้าเทียบกับคนอื่นที่โบคุยด้วยนะโบเรียนเยอะสุดแล้วนะโบเรียนเต็มที่เลยเขาให้ลง21หน่วยกิตโบลง21เลยแต่โบเทอมนี้ลงแค่10 19เพราะว่าถ้าลงเพิ่มอีกวิชานึงเนี่ยมันจะเกินไงแล้วครูที่ปรึกษาเขาไม่เซ็นให้ไงมันเกิน21แต่ว่าโบว่า เท่านี้ก็แบบเต็มเอียดแล้วว่าการบ้านเยอะการบ้านปฏิบัติเยอะอะ อย่างคุยกับ หลายๆคนที่คุยส่วนใหญ่เขาก็ลงกัน1วิชา2วิชานะแล้วเขาก็ ทำงานด้วยไง ก็มีกิจกรรมเพราะไม่ได้ทำงานไงเต็มที่นะคะ เอาละค่ะขอ จบเท่านี้ละกันเนอะวันนี้ไม่ค่อยมีสาระอะไรเท่าไหร่ก็มาคุยกันเฉยๆนะคะเล่าสู่กันฟัง แล้วก็ รอบหน้า เจอกันใหม่ว่าจะมีอะไรเนอะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามาฟังกันนะคะ บ๊ายบายสวัสดีค่ะ ฝนตกฝนตกฝนตกแล้วฝนตกแล้ว กินเงาะกระป๋องหมดไปแล้วไม่อิ่ม จัดไข่ต้มต่อ มีไข่มา4 ฟอง จัดการให้เรียบร้อย แน่นแน่ๆอิ่มแล้วกินี้
ใช่เลย โดนใจฉันเลย ไม่มีมากไป ไม่มีน้อยไป ถูกใจทุกอย่าง ใช่เลย คือเธอ